แบทแมนผมจะรอดไหมอะแบทแมน ตักบาตรตักบาตรตักบาตรอาตมาไปไหนอะตักอุ้ย
ว้า
อุ้ย อุ้ยเออกูตาย นี่
เฮ้ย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 
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่อันนี้ตรงนี้ดี ไอตอนที่ มึงหากันสองคนกับไอ้กายอะ
ฮะ หากันสองคนเลยเหรอ
ไอ้อยู่ไหน
หาสองคนเลยอ่ะ
กูมี
กูเกิดไอ้ตรงนี้แหละ
เนี่ยกูนอนตรงนี้วะ
ไหนวะ
นอนในโรงอ่ะ
โอ้ยมันเจอมันเห็นเข้ามาเข้ามา อุ้ย
อุ้ยไอชิน
นอนท่าใหม่
มาพร้อมยัง
เฮ้ย
กูมีก๊อก9เว้ยกูมีก๊อก19พร้อมแล้ว
ไอ้เหี้ยโคตรเคออสเลย อะไรเนี่ยเหี้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันยิงกันเองเหรอวะไอ้เหี้ยมันยิงกันเองเหรอ
เออ
เฮ้ยไอชินแอบตรงปั๊มเปล่า
อะดิ
แอบในถังขยะ เนี่ยตรงนี้ตรงนี้
Hell no, man. What the fuck?
ไอชินกูได้ที่แล้ว
เฮ้ย นี่โคตรเนียนอ่ะ คนปกติเขาจะไปหาที่ในอันนี้เว้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูเดินไปหาฆาตกรโอ้ย
เฮ้ยอุ้ยไอ้กูเห็นต้นน้ำต่อตาเลย
ไอ้มึงร้อยคนตายแล้วมึงไปนอนกองกันตรงนั้นอ่ะ
เออ นะจ๊ะ
เดี๋ยวกูโดนกระยาต่อย เนี่ยตรงนี้ตรงเนี้ยมึงเดินเข้าไปมึงโดนต่อยแน่
เฮ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ย
ไอชินลองเข้ามาในห้องกอริลลาดิ
เออเออ
ตายตายตายเหี้ยตาย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งไม่มองกูไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ตามมาตามมาตามมา เฮ้ยเหี้ยแม่งลงมา
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่สงสัยดิละ
ไอ้ ไอ้ควายไอ้ควาย
เอาเหี้ยแล้วใครยิงกูอ่ะ
กูไม่รู้เนี่ย
เอา เหี้ยใครยิงกู
กูไม่รู้มันยิงกันเองเนี่ย มานี่มาชมบิวชมบิว เออนี่นี่นี่ เออ เออ
เอ้ยแกล้งเป็นคนตายเปล่า ชิบหายแล้วไอ้ชินตาย
เฮ้ยลูกไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่กูแต่ตรงนี้มีเลือดพอดีเดี๋ยวกูแกล้งได้กูแกล้งได้
ไอ้เหี้ยมันไม่เห็น
ไอ้เหี้ย 我们心
ซันตูรีซามสอง
手手里流浪茶，
เฮ้ยเบคอนเอาด้วยเบคอน
我นี่ไม่เห็นจริงดิ toxic ว่ะ
เฮ้ย toxic ว่ะ
ยังไม่เห็นแล้วล่ะ ยูฮู ยูฮู
โย โย
Treat me like white tees, don't get me dirty. Love, love,
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นมาได้ขึ้น
ว้าว
I come with.
ไอ้ควายไอ้ควาย เฮ้ย
มา
โอ้แม่ง โอ้
เชี่ยกูเห็นมันเกิดต่อหน้ากูเลย เอาบอลนี้ออกไปก่อน
เดี๋ยวนะเออนั่นแหละนั่นแหละเอามา
You get it to kita, you get it to
ไหนโกมึงอยู่ตรงไหนโกมึงอยู่ตรงไหน
กูเป็นบันไดตรงนี้กูมึงอยู่ตรงนั้นโอเคเริ่ม
มาดิโอการาโจปะโอ
หรือว่ายุบยุบยุบ
ยูทูสเมล
เข้าโกมึงไหมเข้าโกมึงไหม
มาดิมาดิ
เฮ้ย โก
มาดิมาดิมา
ไหม โกไหม
นี่จะเข้าโกมึงแล้วเข้าโกมึงแล้ว โอ้ย
โอ้
กระโหลกอ่ะมึง
กูยาว No chicken sauce No chicken sauce เชื่อ
เฮ้ยมัน ทำไรทำไรเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงทำไรอยู่เฮ้ยอาตมา
อะไรวะ
เดี๋ยวกูแคปภาพไป มึงดู
มึงหยุด เดี๋ยวมึงหยุด ก่อน
มึงทำไรอ่ะ คลิปนี้ ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับคลิปนี้ เป็นเกมที่แบบ มัน
ไอ้
เสียวอ่ะ
ชิน
อะไร
จบคลิปก่อน
ฮะ
จบคลิปจบคลิป
กูมาจบคลิปไปแล้วอ่ะ สรุปนะครับเกมนี้เป็นเกมที่แบบคือแบบอะไรวะ
ไป
กูไม่ได้เป็นคนหาทุกที แล้วตายแทบตลอด อ่ะ แล้วคุณอ่ะอาตมา
มันเกมที่แบบมันท้าตายที่อุจจาตาที่สุดที่เคยเห็นมา
ไปครับจบคลิป
โอ้กูโดนยิงเลย
อุ้ย อุ้ยอยู่อุ้ย <coughs> มาเดี๋ยวครับ อันนี้คือเจเจมจากอนาคต ตอนนี้ ก็ ปีใหม่แล้ว 3-4 วันที่แล้วก็ ขอโทษที่ ลงช้า แบบ มันไม่มีอะไรลง แค่เนี้ยไปละ